สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิลาวันหานอาสา ครูกศน.ตำบล กศน.อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย วันนี้จะมานำเสนอเพลงกบ เชิญรับชมรับฟังค่ะ แดแดแด แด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  อบอบแดแดแด แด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  อบอบแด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  อบอบ ค่ะ ต่อไปเรามาดูท่าประกอบเพลงกบกันนะคะ กบกระโดด กบกระโดด มือกบ มือกบ ก้นกบ ปากกบ อ้าวปากกบ แดแดแด แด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  อบ อบแดแดแด แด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  อบอบแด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  อบอบขอบคุณค่ะ